สวัสดีค่ะ ติ๋มค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มจะมารีวิวที่ดินสวยๆอีกแปลงหนึ่งค่ะ ที่กม.3 คลอง10 ตะวันตกหนองเสือปทุมธานีค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศของเจ้าหน้าที่ตำบลบึงบานะคะ ได้ทำถนนเพื่อที่จะทำถนนคอนกรีตค่ะ ผ่านแปลงที่ดินของเรานะคะ ทะลุถึงถนนรังสิตนครนายกค่ะ แปลงที่ติ๋มจะนำเสนอนี้นะคะ เป็นแปลง SP6 ค่ะ ขนาดพื้นที่ 363 ตารางวาค่ะ หน้ากว้างที่ 50 เมตรนะคะ เนื้อที่เกือบ 1 ไร่เลยค่ะ เราขายที่ตารางวาละ 2,900 บาทค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะเป็นทำเลอนาคตค่ะ ถนนที่เรามองเห็นนี้นะคะ จะทะลุไปจนถึงเทศบาลหนองเสือเลยค่ะ เป็นถนนลาดยางยาวเลยนะคะ สามารถเข้าออกได้หลายทางมากนะคะ ที่ดินตรงนี้ออกทางคลอง10ก็ได้ ออกทางคลอง9หรือออกทางเทศบาลหนองเสือก็ได้ค่ะ ที่นี่จะใกล้กับอบต.บึงบานะคะ ประมาณ 1.5 กิโลค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะมีข้อจำกัดในเรื่องของสายไฟฟ้านะคะ ที่ดินตรงนี้เหมาะมากนะคะกับการสร้างทำธุรกิจค่ะ เช่นการทำตลาดนัด การทำร้านอาหารนะคะ หรือทำมินิมาร์ทนะคะทำชั้นเดียวค่ะ จะมีข้อจำกัดในเรื่องของการสร้างที่อยู่อาศัยค่ะ เพราะว่าจะอยู่ใต้สายไฟฟ้านะคะ ที่นี่คือทำเลอนาคตจริงๆค่ะ นี่คือบรรยากาศรอบๆพื้นที่นะคะของแปลงนะคะ ซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้นะคะ สนใจทักติ๋มมานะคะ 084-132-0179 ยินดีพาเยี่ยมชมที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ